นานาสาระกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาชวน ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ด้วย กล้วยหมักน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาชวน ดื่มเพื่อรักษาสุขภาพ อันนี้พอเปิดฝาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีกลิ่นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกเหมือนแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าถ้าเราดองไป สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ปฏิกิริยายีสต์ในกล้วยเนี่ยนะคะ ก็จะออกมาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ มันก็จะทำให้เกิดเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมานะคะ กล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยนะคะ เป็นตัวชะลอความแก่นะคะ ก็คือบำรุงผิวพรรณนะคะ บำรุงกระดูก บำรุงสมองนะคะ ทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คือ เราทานเป็นประจำเนี่ย 10-15 วันเนี่ยให้เราสังเกตดูร่างกายของเรานะคะ ร่างกายจากที่เคยเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะคะ อ่อนล้านะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็คือ คุณจะสามารถที่จะออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะ ทำงาน ได้โดยที่ เหนื่อยน้อยลงนะคะ แล้วก็ใน สำหรับท่านที่เป็นภูมิแพ้นะคะ กล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ย ทานไปสักประมาณ 15-20 วันเนี่ย อาการภูมิแพ้เนี่ยก็คือจะหายไปเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เราก็มาดูแลสุขภาพกันนะคะ เพราะว่าสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว ท่านที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย โอกาสที่จะเจ็บป่วยอาจจะมีมากกว่าคนอื่นนะคะ สูตรนี้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ เพราะว่า หลังจากที่เราดองครบ1เดือนแล้วเนี่ย ความหวานของน้ำผึ้งอาจจะไม่มีเลย จะหายไปเลย จะมีรสเปรี้ยวนะคะ รสเปรี้ยวเหมือนแอลกอฮอล์เลยนะคะ มีการดองน้ำผึ้ง กล้วยดองน้ำผึ้งมันมีหลายสูตรนะคะ บางสูตรก็จะ ใส่พริกไทยด้วย แล้วก็ใส่ขิงด้วย แต่อันนี้เป็นสูตรที่เราดอง1เดือน เราก็จะไม่ใส่ขิง ไม่ใส่พริกไทย ถ้าใส่ขิงกับพริกไทยเนี่ย 7 วันเราก็สามารถทานได้เลยนะคะ ในกล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ ยังมีส่วนช่วย ป้องกันริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยที่ บางท่านอาจจะเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ หรือบางท่านก็ริ้วรอยที่เกิดจาก การเผชิญมลภาวะนะคะ พวกแดด พวกฝุ่น พวกควันต่างๆทั้งหลายนะคะ ก็ตรงส่วนนี้สามารถช่วยได้เลยนะคะ แล้วในกล้วยเนี่ยก็ยังกล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ ยังมีส่วนช่วย ชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าถ้า ธรรมชาติเนาะของมนุษย์เมื่อมีอายุมากขึ้นอย่างเงี้ย ความเสื่อมนะคะของร่างกายเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะคะ อันนี้ขนาดรับประทานนะคะ เราจะรับประทาน เริ่มต้นใหม่ๆ อันนี้จะแนะนำให้ทานแค่ครึ่งนะคะ ครึ่งแก้วเป๊กก่อนนอนทุกวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ พอทานไปได้สักประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ค่อยเพิ่มมาเป็น 1 แก้วนะคะ 1 แก้วเป๊กอย่างเงี้ยก่อนนอนนะคะ เพื่อเป็นการปรับสภาพนะคะ ให้ร่างกายได้มีการปรับสภาพนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานเยอะเกินไปมันจะทำให้ร่างกายเราเกิดความร้อนนะคะ จากแอลกอฮอล์นะคะ เราต้องค่อยๆค่อยๆปรับ หลังจาก 1 สัปดาห์ไปแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทาน เป็น 1 แก้วเป๊กได้เลยนะคะ ก่อนนอนทุกวันนะคะ อันนี้ได้ครึ่งแก้วแล้ว คือถ้าเราทานมากเกินไป ร่างกายมันจะปรับตัวไม่ได้นะคะ บางท่านที่ไม่ชอบแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย ร่างกายไม่ถูกกับแอลกอฮอล์ก็อาจจะมีอาการมึนๆได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องระบบทางเดินอาหารเนี่ย ในกล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ ช่วยแก้ท้องผูกนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนในการ ทำให้ระบบขับถ่ายเราเนี่ย ทำงานเป็นปกตินะคะ แล้วก็ระบบย่อยอาหารของเราก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักลดความอ้วนนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะใช้ได้นะคะ มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ในส่วนของกระดูกนะคะ กล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตัวที่มีแคลเซียมนะคะ เสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงนะคะ เราก็จะฝากกันไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ